เนี่ยว่ามันแพงจริง้ครับผม
รองเทา แต่ละอย่างมันไม่ถูกนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องแบบแต่งตัวให้มีสไตล์และแน่นอนที่
อ่า ครับผม อืม อืม
Supersports จะให้ประสบการณ์ที่เหนือระดับให้กับคุณได้ค่ะ
ใช่แล้ววันนี้เรา
เหมือนกันแต่พี่เพชรเกสเปอร์ไงคุณมันเรอัลมาดริดไง
ใช่ เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็เชียร์สเปอร์
แต่ถ้า ถ้าเขาเชียร์สเปอร์หน้าตาเขาจะดีขึ้นโดยสอง
คือเขาจะกลายเป็นซอนฮึงมินเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ผมเชียร์สเปอร์
ใช่เอ้ย เอ๊ะซอน
ผม ครับผมขอบคุณมากอ่า안녕하세요 감사합니다
안녕하세 요
โอ้โห
นี่ขอบคุณมากครับพี่เพชรครับ
นักบอลเกาหลีท่านหนึ่งเลยถามพี่
ก็ถึงทีมชาติฝรั่งเศสอยู่แล้วนะ Viva la France
อืมแน่นอน นี่
อ่า
ผู้บริหารเรา
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณเล็กซองเบลครับผู้บริหารเรา
คุณ คุณคุณจะไม่พูดเรื่องทีมชาติฝรั่งเศสได้ยังไง
เออใช่ไหมเนี่ย
พี่เพชรพี่เพชรโยงไปเร็วมากเลยครับ
ผมรู้ไงพี่เพชรผมทำกันบ้านมา
ทั้งหมดทั้งมวลคือเตะชงเข้าผู้บริหาร
นี่ไงเอ็มบัปเป้อะไรนะอ๋อโอเคทีมงานบอกว่าให้เราหมุนตัวอ่า
โอเค ไม่ใช่บอกว่าพอแล้ว
อ๋อให้เร็วอ่ะคราวนี้ผู้บริหารครับคุณวิดาชอบทีมอะไรครับเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายช่วงนี้แล้วครับผู้บริหาร
เออ น่าจะต้องฝรั่งเศสแล้วค่ะ
อ๋อ
อ่า
นี่ไงจบสวย
นี่ไงโอ้โหเขาตอบ
ไม่
เอ็ม วี พี เลยอ่ะ
คือ World Champion เออ แล้วเดี๋ยวจะเป็น Euro Champion
อ่า
ยอมไหมยอมไหม
ก็
ยอม
ไม่ก็ก็ยอมยอมไปก่อนถ้าพี่เปิดมาขนาดเนี้ย
ยอมไปก่อนครับ
ได้ได้
ถ้าพี่อวยอวยสูงขนาดนี้ก็ต้องให้แล้วล่ะ
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเชฟครับกับพี่โอ๊ตครับเชิญชวนคนมาร่วมกิจกรรมแล้วก็มาซื้อสินค้าของ
นะคะ
Supersports เยอะๆเลยครับพี่
ก็เอ่อมาเยี่ยมชมกันได้นะ Supersports ก็มีหลายสาขานะครับแล้วเมื่อกี้เนี่ยเบิร์นพอจอดรถเสร็จปุ๊บเดินทะลุไป เกือบเกือบออกไม่ได้ เสื้อนี่ก็สวย เสื้อนั่นก็สวยโอ้โห
โอ้ย ช็อปที่นี่ใหญ่ซะด้วย
แต่ เออใช่ใหญ่จริงๆนะ
ใหญ่มาก
ค่ะ
เออก็เล็งๆไว้อยู่เหมือนกันนี่นะครับก็เดี๋ยวไปซื้อหากันได้นะไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมฟุตบอลจากเยอรมันเมื่อกี้ดอร์ทมุนด์เห็นสวยมากนะครับผมสวยจริงๆเออนะลองไปดูกันนะ
ได้เลยครับพี่โอ๊ตจ๋า
ค่ะพี่โอ๊ตอ่ะ
ก็เช่นกันครับก็แบรนด์ Supersports คือมีทั่วทุกทุกทิศทุกทาง
เก้าสิบสองสาขานะพี่
เก้าสิบสองสาขาคือมีเยอะกว่าจังหวัดอีก
ตอนเนี้ย จริง
คือ
เออ
ก็ต้องไปไปชมกันได้แล้วก็มีหลายแบรนด์แล้วก็ผมเชื่อว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ตัวผมเองคนต่างจังหวัดเองเคยบอกไปแล้วว่าพอเราเป็นคนต่างจังหวัดเนาะจะซื้อเสื้อกีฬาทั้งทีสมัยก่อนย้อนไปสิบปีต้องเข้ามาสนามศุภ สิบถึงยี่สิบ ปีต้องเข้ามาสนามศุภณปัจจุบันไม่ต้องแล้วครับ Supersports มีทุกที่แล้วแบรนด์เป็นของแท้ยี่ห้อของแท้ด้วยก็เชิญชวน
ใช่แล้วก็มีออนไลน์ด้วย
ใช่ครับก็ก็เชิญชวนให้ทุกคนไปช้อปปิ้งที่ซูเปอร์สปอร์ต
ครับผมแล้วก็ผู้บริหารเราครับเชิญชวนได้เลยครับ
อ่า
ค่ะแน่นอนก็ Supersports เนาะตั้งใจอยากจะให้ทุกคนได้มีโอกาสเข้าถึงกีฬาฟุตบอลเพราะฉะนั้นสินค้ามีครบแน่นอนนะคะ ทุกลีกทุกทีมชาติทุกราคามีให้หมดนะคะ แล้วก็สาขามีเยอะด้วยนะคะ แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็อันนี้อาจจะเป็นแค่อีเวนต์แรกที่เกิดขึ้นเนาะตลอดทั้งเดือนเนี่ยเราจะมีแน่นอนนะคะในเรื่องของโปรโมชั่น หรืออยากให้ตั้งตารอเนาะเราก็จะมีอีเวนต์ใหญ่เพื่อต้อนรับยูโรที่จะมาด้วยเหมือนกัน ซึ่งก็คิดว่าเป็นค่อนข้างจะเป็น unique เลยเป็นแบบสิ่งที่แตกต่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ โดยการรวมตัวของคนที่สินค้าที่คนไม่เคยเห็น หรือว่ารวมผู้รู้ต่างๆ ให้มาอยู่ในที่เดียวกันนะคะ แล้วก็เจอกันเนาะอันนี้ก็อยากให้ตั้งตารอในเรื่องของอีเวนต์ตรงนี้นะคะ และสุดท้ายเราก็จะมีกิจกรรมที่แบบเข้าถึงทุกทั่วทั้งจังหวัดนะคะ อย่างเช่นเราจะมีแบบเป็นฟุตบอลคลินิกนะคะ ที่เทอมเชิญ legend ต่างๆ มาให้ความรู้ให้ skill ต่างๆ ให้กับผู้ที่ชื่นชอบฟุตบอลตลอดทั้งปีด้วยค่ะ ก็ฝาก Supersports ด้วยค่ะ
ค่ะ กิจกรรมเพียบมากฝาก Supersports ไว้ในอ้อมใจทุกคน
ปรบมือหน่อยแล้วทุกคนครับช่วงนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับพักสักครู่นะพี่เพชรเดี๋ยวขึ้นมาใหม่พี่โอ๊ตพักสัก
ขอบพระคุณนะคะคุณนิดานะคะพี่เพชรแล้วก็พี่โอ๊ตนะคะ
What's up, guys? Are you ready to get this party started?
To turn down for what?
คุ้มสุดๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสี่ท่านนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่ไม้สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเบสครับโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แน่นอนฮะ เจอแบบนี้เราต้องคุยกันเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลนั่นแหละ
อ่ะ
นะฮะเริ่มที่ใครก่อนดี เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมีความผูกพันเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลนะ
นั้นถามนักบอลก่อนเลยถามเต๋กุลเกียรติก่อนเพราะว่า
เชิญครับคุณตีฮะเชิญ ตีไม่ได้เกียรติ
คือปีนี้อุทัยธานี
อืม
เอฟ ซี เลื่อนขึ้นมาเล่นบนลีกสูงสุดแล้วปรากฏว่าจบอันดับเจ็ดแล้วบวกกับตัวเราเองก็
ไม่ธรรมดา อืม อืม
ก็ได้โอกาสในเรื่องของการเล่นทีมชาติด้วยปี
อืมอืม อืมขออนุญาตแป๊บนึงนะจับหน่อย
ฮะ
เฮ้ย คุณเป็นมือเกาสมชื่อนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโห
เป็นผู้รักษาประตูใช่
ขอโทษนะถ้าฉันไปยืนแตะตรงนั้นฉันโดนกรีดตรงนี้แน่ๆจะโดนหาว่าแตะอ่าง
อ๋อเหรออ๋อไม่ก็เป็น อ๋อเหรอก็เป็นผู้รักษาประตูไง อยากจะรู้ว่ามือกาวจริงหรือเปล่าเออ
เอ อก็ลองให้เขายืมเงินดู
น่า
เออ
อันนั้นเหนียวนี่
ยอกยอกยอกตีปีนี้ recap ผลงานตัวเองเป็นยังไงบ้าง
เชิญเชิญ
ก็ตอนนี้ก็มาจากสโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับเป็นผู้รักษาประตูครับ
ครับ อืม
ก็ดีใจครับที่ทีมอยู่รอดไทยลีกปีแรกครับ
อืม
เฮ้ยมันไม่ได้อยู่รอดอย่างเดียวมันเลขตัวเดียวด้วยไง
ใช่ครับมันเกิน
อืม
อืม
คาดมาก ตอนแรกคือเราตั้งแค่ว่าเรารอดตกชั้นก่อน แต่ผลสุดท้ายมาเราจบอันดับเจ็ดครับ
อืมแล้วการเซฟของตีช่วยทีมไปได้เยอะมากจนปีนี้ติดทีมชาติเป็นครั้งแรก
อืม เย้ยินดีด้วยครั
ครับ
บต่อเลยแล้วกันคุณไม้
อ่า ถามถามคุณใบ
ครับผม
คุณไม้ไม่ปกติเชียร์ทีมอะไรนะฟุตบอล
บ้างอ่า
ปกติเชียร์แมนยูครับ
อ๋อ
ไม่ไม่ค่อยอยากพูดเพราะเดี๋ยวมีปัญหากับคนเสียใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม้จะบอกว่าเป็นแฟน
เฮ้ยคุณไม่แชมป์คุณเอิบได้เลยเต็มที่
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม้จะบอกว่าเป็นแฟนแมนยูอ่ะยังไม่ดีเท่ากับมียูเป็นแฟน
เออ
อ่าแค่นี้แหละพอละไม้เชิญเลย
เดี๋ยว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 
ครับผม ครับผม
เอาแล้วอย่างยูโร
ครับผม
อย่างยูโรนี่มีทีมชาติไหนที่เชียร์เป็นพิเศษ
นี่เชียร์ทีมนี้เลยครับเยอรมันฮะ
เออ
ผมเชียร์มาตั้งแต่รุ่นมิคาเอลบัลลัก
โอ้
อ่าตั้งแต่รุ่นพ่อฮะ
บัลลัก โอลิเวอร์คาร์นบัลลัก
ครับผม
อ่าอ่าอ่า
อ่า
โอเคอ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้มันฝากผลงานเลย
ตอนนี้นะฮะก็กำลังทำเพลงอยู่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
เย้ น้องเบสล่ะครับ
ค่ะ ก็
เป็นไงบ้างดูฟุตบอลไม่ชอบแต่จริง
ดูอยู่แล้วค่ะ
เพราะน้องโบ๊ทเองก็เตะบอล
ใช
ใช่ค่ะเพราะว่าน้อง่ชายเตะฟุตบอลก็จะดูตามน้องค่ะแต่ว่าส่วนตัวอาจจะแบบไม่ได้ดูทุกแมตช์อะไรเงี้ย
อ่า อ่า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 เพราะว่าโบ๊ทเนี่ยเขาเล่น
อื ม
academy อยู่ที่เมืองทองอ่า
อืมอืม
ตอนนี้ออกจากเมืองทองแล้วใช่ค่ะฟรีแลนซ์ค่ะเรียกได้
แต่ ยอดเยี่ยมตอนนี้ย้ายแล้วอ่าอ่า
โอ้
โอเคจบ
ทีมไหนอยากให้ไปเรียกน้องชายหนูได้
เออ
แต่
ตอนนี้เตะเก่งมาก
ชอบตรงนี้
แต่ขออนุญาตฝากฝากชมน้องโบ๊ทฝากน้องเบสไปนะน้องน้องโบ๊ทเขาทักษะดีมาก
ตอนนี้เตะไอดอลลีกอยู่
จริงโหเล่นดีมากยอมรับเลย
ใช่ใช่ใช่ อ่าค่ะ
อนาคตไกลแน่ๆ
ค่ะ
ค่ะ
นะยูโรมีแรงเชียร์ทีมไหนนะ
แน่นอนว่าฝรั่งเศสอ่ะอันนี้คือ
อ๋อ
ชุดนี้นี่คือเลือกเอง
ค่ะ
ใช่ค่ะ ขอ request เลยค่ะว่าขอฝรั่งเศสเพราะว่าชอบฝรั่งเศส
อ๋อดีดีดี
อ๋อแล้วแบบดาวๆก็อยู่กันไงเอ็มบัปเป้ก็มา
ใช
ใช่
อะไรเงี้ย
หลายคนนะนะ
่ต้องเชียร์เอ็มบัปเป้ค่ะ
เราชอบเอ็มบัปเป้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
อยากให้มามาดริดไหมเอ็มบัปเป้
อยู่ฝรั่งเศสนะคะ
อ๋อแต่แต่ฤดูกาลหน้าขอ
อยากให้อยู่เปเชต่อ
ไม่ไม่มามาดริดมามาดริด
อยากให้อยู่ฝรั่งเศสตลอดไปได้ไหมคะ เพราะว่าเนย์มาร์ก็ออกแล้วเสียใจ
เออ
อ๋อ
มาก
อาจจะล้างยากหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะเอามา
ค่ะ
อืม
สุดท้ายทางด้านนี้นะคะก็เดี๋ยวต้องพูดคุยกับน้องไบรท์นิดนึงอันนี้เสียงปกตินะคะ
ครับผม อ่าเสียงเสียงสองนะคุณยุ้ย
ไบรท์คะปกติไบรท์ได้เชียร์ทีมชาติไหนคะ
โอ้โห
ทีมเอ่อจริงๆไปเชียร์อังกฤษครับผมแต่ว่าอย่างยูโรหรือว่าแบบบอลโลกอย่างเงี้ยครับไปจะเชียร์ตาม เสื้อเสื้อทีมไหนสวยก็จะจะไปทีมนั้นอะไรอย่างนี้
โอ้แล้วอิตาลีเขาเสื้อสวยเยอะเลยนะ
เออใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับจริงๆแบบสีน้ำเงินอะไรเงี้ยก็ชอบครับอิตาลีสีน้ำเงิน
อ่า อ่านะคะเอาอย่างอย่างสโมสรไปเชียร์ทีมไหนไหมคะ
แมนยูเหมือนกันเลยครับพี่ไหม
แมนยู
อ๋อ โอเคทุกอย่างจบกันตรงนี้ไบรท์โอเคขอบใจมาก
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยุ้ยคุณเป็นพิธีกรคุณต้องเป็นกลาง
อ๋อเหรอเลยอ๋อเดี๋ยว
แล้วแมนแมนยูเขาก็ทำได้ดีเขาได้แชมป์
โอเค
เอฟ เอ ครับมาแล้วแต่ว่าขอให้เทนฮากอยู่ต่อเอาไหม เทนฮากอยู่ต่อเอาไหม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 
เอาไหมเอาไหม
ถ้าถ้าเอริกเทนฮากอยู่ต่อ
ไม่แต่ว่าได้แชมป์นะ
เออเออเออ
เข้าชิงสามรอบได้แชมป์สองแชมป์เลย
ใช่ใช่อยากให้เทนฮากอยู่ต่อไหมในฐานะที่คุณเป็นแฟนแมนยูคนหนึ่ง โอเคเสียงปรบมือครับ no comment
ตอบไม่ถูกเลยไม่รู้ว่าไงดี
ไม่โยนเลยลูกเรื่องของบอร์ดกับพี่ผมไม่เกี่ยวอ่ะเดี๋ยวฝากผลงานนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ตอนนี้มีเอ่อปีนี้ก็จะมีหนังหนึ่งเรื่องนะครับแล้วก็มีซีรีส์สองเรื่องนะครับฝากติดตามด้วยครับ
จ้ะ
เอาเบสด้วยลูก
เย
เอา
้
เบสด้วยเบสด้วย
ของเบสนะคะ YouTube เนี่ยค่ะ ช่องคำสิง Family นะคะ ก็ติดตามคอนเทนต์ได้แล้วก็ละครค่ะ มีนางฟ้ากรรมกรค่ะ วันประมาณวันที่ สิบ มิถุนาจะได้ดูกันทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็มีรักคุณเท่าช้างน่าจะสิ้นปีค่ะ ช่องวัน สามสิบเอ็ด เหมือนกัน
งานฉ่ำมากทุกวันนะคะตีจ้าตีฝากผลงานนิดนึง
เย้
ก็ฝากสโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี ด้วยนะครับ
อ่า
ยังไม่ย้ายใช่ไหม
อ่า
ไม่ย้ายครับ
แน่นะฉันกลัวมากเดี๋ยวต้องไปอ่านข่าวอัปเดตอีกรอบนึง
คุณไม่ฟังคุณไม่ชอบ
ยอมยอมยอม
กับผมก็ฝากด้วยนะฮะ อย่างที่บอกตอนนี้กำลังทำเพลงอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีละครเรื่องใหม่กำลังคุยโปรเจกต์ภาพยนตร์อยู่ด้วยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
เย้เอาล่ะเดี๋ยวทั้งสี่คนจะอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะครับเพราะว่าในช่วงต่อไปเราจะมีการถ่ายภาพนะคุณยุ้ยนะกับผู้บริหารเรานะครับ
อ่า ใช่แล้วค่ะใช่แล้ว
Please welcome คุณอเล็กซองเบลนะครับ